อยู่บ่เดี๋ยวนี้
เออเออจะบอกเขาว่าจังไหนฝากความคิดฮอดฮอดลูกบายุชลบุรีนะครับ
อื มบายได้เฮ้ยบายได้ขึ้นฮอดลูกอืม
เอาเจ้าก็เอาโลดแหล้วเนาะ
ขึ้นฮอดอยู่แน่เนาะลูกจักหน่อยเพิ่นก็ลงมาเดี๋ยวนี้
อ๋อ
ไปห้างหนูป่ามามาเลี้ยงจักสองสามบ่อ
ครับผม
บัดนี้มามันก็ออกลูกหลายครับ
ครับผม
พอออกลูกหลายก็เลี้ยงได้มาจักสองสามเดือนมันก็แฮ่งหลายขึ้นหลายขึ้นครับก็มาเห็น
โอ้
ของไอ้ หนูอั่นของอ้ายก็เลย
ครับ
สนใจครับสามเดือนมาเลยครับนอนเมียว่าเป็นบ้าครับ
อ๋อ
<laughs> นอนเบิ่งนะ
เบิ่งจนหลอน
เบิ่งจนหลอนครับ
กันไปข้างนึงแหละครับไม้พวกนี้ครับอยู่ใน <laughs> บ่ต้องย่านหักเงินบ่ครับบ่ต้องย่านหักแล้วก็เฮ็ดเป็นสลักปิดเปิดแบบอันนี้ก็คือ
แม่นแล้ว
อ่าเขาเอิ้นมาเป็นภูมิปัญญา หนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอบ้านแท่นสวัสดีครับวันนี้นะครับผมก็อยู่เนี่ยครับริมน้ำโขงนะครับวันนี้นะครับผมก็มีโอกาสนะครับได้มาส่งหนูนะครับที่นี่นะครับ ที่ จังหวัดมุกดาหารนะครับอ่าอยู่ที่อำเภออะไรผมผมจำไม่ได้อีกแล้วนะครับก็ตรงนี้ก็คือเป็นพื้นที่ที่ติดแม่น้ำโขงนะครับก็ยาวเลยครับก็เสียดายครับที่ไม่ได้ข้ามไปฝั่งลาวเพราะว่าช่วงนี้โควิดนะครับเขาไม่ข้ามไปที่นี่ก็เป็นจุดผ่อนปลนนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับที่สามารถข้ามเรือนะครับเข้าไปมาหาหาสู่นะครับอ่าทีมงานฝั่งลาวได้นะครับก็มีลูกค้าฝั่งลาวหลายๆท่านนะครับสั่งหนูผมมานะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็ไม่สามารถที่จะไปส่งได้นะครับเนื่องจากติดโควิดเนาะเดี๋ยวถ้าโควิดจบเมื่อไหร่นะครับผมมาแถวๆนี้เดี๋ยวจะต้องข้ามไปเที่ยวฝั่งลาวนะครับจริงๆก็จะมีฝั่งอ่าฝั่งลาวที่ฝั่งช่องเม็กที่ข้ามไปก็มีสั่งอยู่ฝั่งนู้นครับฝั่งอ่า ปากเซนะครับสั่งไว้แล้วนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีโอกาสเข้าไปนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมพาไปแนะนำรู้จักเจ้าของฟาร์มครับผม สวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่อคุณพ่อยังครับผม
ก็ทองเรียมสุรักษ์ครับ
ทองเหลี่ยมสุรักษ์สิเว้าเล่าหรือเว้าไทยครับผม
เบาเบาเล่าก็ได้ครับ
เอาเว้าเล่าก็ได้เว้าเว้าไทยก็ดี
มันจะ เบาไทยก็ได้
เอาแล้วแต่สะดวกโอเคครับผม ขออยากสอบถามครับอยู่นี่อยู่ไสครับผม
อยู่ บ้านนาโพครับ
บ้านบ้านหมู่บ้านบ้านนาโพ
บ้าน บ้านนาโพ
ครับผมตำบลครับผม
ตำบลโพไซ
ตำบลโพไซครับ
อำเภอดอนตาล
อำเภอดอนตาลครับ
จังหวัดมุกดาหาร
จังหวัดมุกดาหารเนาะ
ครับ
ครับอยู่นี่นะครับฟังพุ่นผมมาเนี่ยครับเลียบแม่น้ำโขงผมมาเนี่ยโอ้แถวๆนี้มีหมองขามฟังบ่ครับ
มีครับมีจุดผ่อนปลนมีอันนั้นมีด่านมีอันด่าน
แม่นครับ
ด่านอย่างครับ
ผมมากับโอ้โหเนี่ยเข้าไปกับโอ้แบบแบบน้ำโขงนี่คือเขาสามารถเข้าไปทำประโยชน์หยังกับน้ำโขงในเนี่ยครับอยู่แถวนี้ครับผม
ก็ได้เบิดครับไม่ว่าหาปลาการ ทำมาหากินอิหยังต่างๆนี่ก็ลงไปได้สะดวกสบายครับ
อ๋อลงไปได้สะดวกสบายเนาะ
ครับ ข้ามไปฝั่งนั้นก็
ครับ
สบายอีกครับ
เพราะว่าเส้นนี้มันก็ไปมุกดาหารฝั่งนี้ก็ไปทางอุบลทางอำนาจบ่ครับตรงนี้เนาะ
ครับผม
ไปพุ่นเลยเนาะครับเนาะก็คือแม่น้ำโขงยาวไปตลอดเลยอ๋อครับผมวันนี้คุณพ่อเคยข้ามไปฝั่งลาวบ่ครับ
เคยครับ
ข้ามไปหยังครับฝั่งลาวครับผม
ข้ามประจำไปมีเสี่ยวมีอันนั้นอยู่ทั้งนั้นครับ
โอ้มีพี่น้องอยู่ทั้งพุ่นอีก
ครับผม
โอ้
มีเสี่ยว
มีหอนมีหอนเซียว
ครับ แต่ก่อนก็ค้าขายกับลาวตลอดครับปลูกของส่งกันตลอดนะครับ
อ๋อ อ๋อก็คือลาวมาส่งเฮาเฮาส่งลาว
ครับผม
ฝั่งเฮาเอาหยังไปส่งฝั่งลาวเนี่ยครับ
มีเบิดครับ
อย่างเช่น
พวกจำพวกการเกษตรนี่ผลไม้ต่างๆนี่เอามาเป็นตันๆเลยครับเอาลง
อ๋อทางพุ่นทางพุ่นเอามามานี่
อ่า อันทั้งทั้งเฮาเอา
เอาไปส่งพุ่นแล้วสินค้าทางพุ่นมาส่งเฮามีหยังแหน่ครับผม
บ่ค่อยมีนะ
ส่วนใหญ่บ่ค่อยมีมีมีแต่ของป่ามีแต่พวกเห็ด
อ๋อทางพุ่นก็คือยังเป็นธรรม
เอ่อเป็นในเป็นตามฤดูกาลนะครับ
ธรรมชาติเขายังสมบูรณ์อยู่เขาก็มีป่ามีของของป่ามาให้เราแต่สนองคือพืชผักทางการเกษตรไปส่งพุ่น
ครับ ครับ ครับของป่า ครับผม
อ๋อครับผมแต่ว่าบ่ได้ไปข้ามอยู่พุ่นอยู่มุกพุ่นไอ้ที่สะพานบ่ทันได้บ่ได้ไป
บ่ บ่ บ่ได้ไปครับ เพราะมัน
อ๋อ มันมีจุดผ่อนปลนของหมู่บ้านของไทบ้านสามารถข้ามมาหาสู่กันได้
มีอ่าครับผม ครับ
ครับผมโอเคครับขออนุญาตสอบถามเพิ่มเติมครับพ่อคิดจั่งใดจึงอยากเลี้ยงหนูครับบัดนี้
ก็เห็น เห็นหลานมันเลี้ยงก็เลยคิดอยากเลี้ยงนำนะครับ
อ๋อเห็นหลานอยากเลี้ยงเลยคิดอยากเลี้ยงนำ
เออเห็นเห็นหลานเลี้ยงก็เลี้ยงมาหกเจ็ดเดือนก็มันเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆก็
เออ
คิดว่าทางนี้ก็มักอยากเลี้ยงสัตว์อยู่แล้วแต่ก่อน
ครับผมกินหนูกินหนูบ่ครับ
ก็กินอยู่ครับเป็นบางโอกาส
อ๋อกินอยู่เป็นบางโอกาสนะครับเห็นหลานเลี้ยงเลยอยากเลี้ยงนำ
อืมครับ
ปัจจุบันอาชีพเฮ็ดหยังครับผมอยู่นี่ครับผมเนี่ย
อาชีพก็ทำนานะครับทำนาทำสวนน่ะปลูกพริกนะครับ
อ๋อ ทำนาทำสวนปลูกพริกธรรมดาเรานี่เนาะแต่ก่อนเคยเลี้ยงปลาแม่นบ่ครับเนี่ย
ครับผม ครับเลี้ยงปลาให้บริษัทครับ
อ๋อเคยเลี้ยงปลาก็คือเลี้ยงหยังเลี้ยงสัตว์นี่บ่มีปัญหาอยู่แล้วเคยเลี้ยงมักอยู่แล้ว
เลี้ยง ครับ มักมักเลี้ยงอยู่แล้วมาทดลองเลี้ยงหนูเบิ่ง
อ๋อเลยมาทดลองเลี้ยงหนูเบิ่ง อ๋อครับผม <laughs> โอเคครับผมจะไปสัมผัสคนต่อไปก่อนบัดเนี่ยเนี่ยอันนี้คุณแม่นี่ครับ
โอ้ยมาสัมผัสคุณแม่ได้
อ๋อโลด
เออ
คุณแม่
สวัสดีครับคุณแม่ครับคุณแม่คุณแม่ชื่อหยังครับผม <laughs> คุณแม่อยากอาย
โอ้
อยากอายหยังครับคุณแม่
ยมาสัมผัสคุณแม่
คุณแม่ชื่อหยังครับผม
อ้าวซื้อทองนิ่ม
อ๋อคุณแม่ชื่อทองนิ่มครับผมอันนี้อันนี้ตอนคุณพ่ออยากเลี้ยงหนูคุณแม่รู้สึกจั่งใดนะครับ
อ่าก็รู้สึกอันดีใจเลยเนาะ
ดีใจดีครับอ๋อบ่ได้แบบว่าเอ้ยเป็นบ้าบ่เลี้ยงหนูเนี่ย
อืมของอยาก อืมบ่ได้ว่าใด
บ่ได้ว่าเนาะ
อืมพร้อมเสมอมาตั้งแต่อยากเฮ็ดหยัง
เออซอยกันเฮ็ดเนาะ
แม่น <laughs> โอ้ยมาสัมผัสยายยายยังเว้า
อ๋อ คือคือคือมีที่ดีแท้ครับที่ติดน้ำโขงเนี่ย
โอ้ยเนาะสิไว้ได้เนาะนี่
ครับ มรดกตกทอด
มรดกตกทอด
เออแม่นมรดกของปู่ของตาแหละลูกก็สืบต่อไป
อ๋อครับผม สืบต่อไปเนาะครับโอ้ยดีมากเลยติดน้ำโขงเนี่ยผมอิจฉาบรรยากาศนี่เด้
อ่า
<laughs>
<laughs> โอ้ยเมื่อยนำเด้
มีหยังอยากฝากถึงลูกถึงหลานบ่ครับได้เบิ่ง YouTube เนี่ยลูกหลานเบิ่งอยู่ตอนเนี้ยเฮ็ดจั่งใดเนี่ย
โอ้ลูกหลานเบิ่งอยู่บ่เดี๋ยวนี้
สิ เออสิเออสิบอกเขาว่าจั่งใดฝากความคิดฮอดฮอดลูกบ่อยู่ชลบุรีนะครับ
อืมบายได้เฮ้ยบายได้ขึ้นฮอดลูกอืม
เอาเจ้าก็เอาโลดแหล้วเนาะ
ขึ้นฮอดอยู่แหละเนาะลูกจักหน่อยเพิ่นก็ลงมาแล้วนี่
ก็บอกว่าโอ้ยแม่แม่แม่ได้เฮ็ดแล้วเด้อ
อ๋อก็สร้างอาชีพสร้างหยังไว้ลูกนะครับเนาะ
แม่นสร้าง
ป้า
ลูก
ไว้ให้ลูกให้เต้า
ลูกเห็นด้วยป่ะครับเลี้ยงหนูนี่พ่อแม่เลี้ยงหนู
เห็นแหละเนาะก็ลูกกัน
แม่ได้ทำตามมันลูกที่อันนั้นไว้
ลูกกันก็อยากเฮ็ดก็พ่อก็เฮ็ดไว้ท่าลูกจังซี่แหละ
อ๋อครับผมโอเคครับขอบคุณครับคุณแม่ครับผมนี่มาถามคุณหลานเนี่ยอันนี้คนนี้เป็นคนแบบอ่าไปชักจูงเขามาเลี้ยงหนูนะครับ
พ่อแม่เฮ็ดไว้ท่า
ครับผมสวัสดีครับ
นี่ สวัสดีครับ ชื่อหยังครับผมเนี่ย
ชื่อออฟครับผม
ชื่อน้องออฟน้องออฟบัดนี้อ่าไปเว้าจังไหนมาจังไหนจังให้ไอ้ลุงเลี้ยงหนูนำครับเนี่ย
ครับ ไอ้ที่แรกผมก็ไปเอาหนูป่ามาครับ
ครับผม
ครับไปห้างหนูป่ามามาเลี้ยงจักสองสามบ่อ
ครับผม
บัดนี้มามันก็ออกลูกหลายครับ
ครับผม
พอออกลูกหลายก็เลี้ยงได้มาจักสองสามเดือนมันก็แฮ่งหลายขึ้นหลายขึ้นครับ
โอ้คือว่าเก่งมากครับเอาหนูป่ามาเลี้ยงออกลูกได้หลายถือว่า
ครับ
สำเร็จส่วนใหญ่คนเลี้ยงหนูป่านี่โอ้ใช้เวลาเกือบครึ่งปีนะจังที่มีลูกมีหลานแสดงว่าถือว่าถือว่าเก่งในการเลี้ยงหนูเพราะว่าหนูป่าเนี่ยเป็นการอะไรที่เลี้ยงยากมากๆ
อืมครับ ครับ
แต่จริงๆหนูเลี้ยงซุมนี่ก็มาจากหนูป่าแหละครับก็ต้องขอบคุณคนรุ่นแรกที่เอาหนูป่ามาเลี้ยงและเกิดเป็นหนูพ่อแม่พันธุ์เกี่ยวกับอนุเลี้ยงได้
ครับ ครับ ครับ
นะครับบัดนี้ว่าจังไดกับกับคุณลุงครับคุณลุงจังมาเลี้ยงหนูครับบัดนี้นำ
ไอ้ลุงได้ไปเบิ่งได้ไปเห็นหนูผมมันออกหลาย
เออ
บัดนี้เพิ่นก็เลยว่าอยากมีอาชีพ
ครับผม
ที่ แบบไปเฮ็ดอิหยังมาแล้วเฮ็ดจากสวนจากหยังมา
ครับ
อยากมีอาชีพเสริมก็เลยว่าเอ้ามาเห็นหลานเลี้ยงมันเห็นออกลูกออกเต้าหลาย
อ๋อครับผม ครับผม
ครับบัดนี้ก็เลยหาให้ลุงแหน่
อ๋อ
ครับ บัดนี้ผมก็ศึกษาใน YouTube มา
ครับผม
ก็หลายเจ้านะครับ
ครับผม
ครับก็มาเห็นของไอ้หนูอั่นของอ้ายก็เลย
ครับ
สนใจครับสามเดือนมาเลยครับนอนเมียว่าเป็นบ้าครับ
อ๋อ
<laughs> นอนเบิ่งนะ
<laughs> เบิ่งจนหลอน
เบิ่งจนหลอนครับบ่ได้นอนเลยยามคืนครับ
อ๋อครับผม
ยามมื้อเว็นก็ได้เฮ็ดงานนะครับ
อ๋อครับผม
ครับ
ปัจจุบันอาชีพเฮ็ดหยังครับผม
เป็นผู้รับเหมาครับผม
โอ้อายุน้อยผู้รับเหมาครับรับเหมาเฮ็ดหยังครับเนี่ยครับผมเนี่ย
ครับ เฮ็ดอ่าต่อเติมบ้านนี่แหละครับคือโรงเรือนก็เฮ็ด
อ๋อเฮ็ดเบิด
มาเฮ็ดมาเฮ็ดให้ลุงเนี่ยครับ
โอ้บัดนี้คันมีคนสนใจอยากให้ติดต่อไปเฮ็ดต่อเติมบ้านให้เนี่ยสามารถติดต่อได้บ่ครับแถวๆนี้
ครับ ติดต่อได้ครับผม
ครับอ่าอยู่นี่อยู่หมู่บ้านหยังครับผมที่
อยู่บ้านบ้านนาโพครับ
บ้านนาโพ
ครับ
ตำบลครับ
ตำบลโพไซครับ
ตำบลโพไซครับผม
อำ
อำเภอ
อำเภอดอนตาลครับ
อำเภอดอนตาลจังหวัดครับผม
ครับจังหวัดมุกดาหารครับ
ครับผู้ใดอยู่แถวอำเภออ่าอำเภอดอนไซเนาะ
อำไออำเภอดอนตาลครับ
อำเภอ อำเภอดอนตาล
ครับผม
อำเภอดอนตาลครับบ้านนาโพแถวนี้คันสนใจที่จะอ่าเกี่ยวกับอ่าเรื่องกับการต่อเติมบ้านต่างๆก็สามารถติดต่อได้นะครับ
ครับ ต่อเติมบ้าน ครับผม แม่นครับ
มีเบอร์โทรบ่ครับ
มีครับผม
ขอหน่อยครับผม
ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสองครับ
สองหกสอง
สองหกสองครับ
สามหกหกสี่ครับ
สามหกสี่ก็ใครสนใจอยากต่อเติมบ้านหรืออยากอะไรเกี่ยวกับรับเหมาต่างๆเนาะหรือทำโรงเรือนหนูแจ้งน้องได้นะครับเนาะเดี๋ยวน้องจัดการให้หมด
ครับ ครับ แม่นครับ ได้ครับ
โอเคครับผมขอบคุณมากครับ
ครับ ครับ
ผมคุยกับคุณพ่อต่อกันมาเนี่ยครับ นี่นะคุณพ่อครับ อันนี้คุณพ่อโรงเรือนนี่เฮ็ดเองป่ะครับเนี่ยไอไอวางระบบท่อระบบหยังเฮ็ดเองป่ะครับเนี่ย
ครับเฮ็ดเองครับ
เฮ็ดเองเบิดแม่นบ่ครับบัดนี้มาเบิ่งครับมาเบิ่งก่อนเด้อนี่อันนี้เริ่มต้นจากฝาเนาะนี่ฝาครับได้ไม้มาได้ใส่เนาะนี่ครับคือไม้หลายแท้แถวนี้เนี่ย
ไม่เศษครับ
<laughs> ฝาบอก็คือมาตรฐานมาครับใช้ฝาครับ อันนี้เป็นอะไรที่ดีมากๆครับอยู่จนพุ่นละอยู่จนตายกันไปข้างนึงแหละครับไม้พวกนี้ครับจนได้ <laughs> บ่ต้องย่านหักแม่นบ่ครับบ่ต้องย่านหักแล้วก็เฮ็ดแบบสลักปิดเปิดแบบอันนี้ก็คือ
แม่นแล้ว
อ่าเขาเอิ่นมาเป็นภูมิปัญญาของของชาวบ้านตะกี้เนาะเฮ็ดแบบสลักปิดเปิดสิเนาะแบบนี้ถือว่าดีที่สุดนะครับ ปกติเขาก็ใส่ไอ้แผ่นสมาร์ทบอร์ดมันต้องซื้อครับแต่ฟังพุ่นนี่ครับอันนี้ลงทุนมากเลยฟังพุ่นครับ อันนี้เป็นไม้ฟ้าเชื้อราคือตั้งซื้อมาเฮ็ดหรือว่าไม้เหลือ
ตั้งชื่อ ตั้งชื่อมาเลยครับ
โอ้โหใส่แบบมาตรฐานครับเนี่ย
ได้มาตรฐานเลยครับ
ใช้ไม้ฝาเชื้อราครับผม ก็คืออย่างนั้นมันเข้ากันกับตัวนี้เนาะ
ครับ
อันนี้ไม้เกาเบิดก็เลยไปซื้อตัวนั้นมา
ครับ
โอเคครับขออยากสอบถามเพิ่มเติมครับท่ออยู่นี่ครับความสูงเนี่ยสี่สิบเซนความกว้างแปดสิบเนี่ยราคาจักบาทครับอยู่แถวนี้
อันนี้นั่นชุดหนึ่งนี่ ปกติมัน
ร้อยห้าสิบบาท
ไอ้สามร้อยครับ
ชุดละสามร้อย
เออชุดละสามร้อยนะครับ
โอ้ถือว่าแพงนะครับถือว่าแพงนะแถวนี้ถือว่าแพงนะ
เนาะด้วยละร้อยห้าสิบเพิ่นเพิ่นอันนี้
ก้อนละร้อยห้าสิบแล้วก็สามร้อยถือว่าแพงนะครับค่อนข้างที่แพงเลยล่ะ
แต่แต่เอาหลายนี่เป็นลดให้
เหลือเท่าไหร่ครับ
ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบ
เออไอ้
อ๋อร้อยสามสิบ
ไอ้ทอนทอไอ้
ร้อยสามสิบต่อบอเนาะ
ครับต่อต่อทอน
บัดนี้ไอ้ ต่อทอนบัดนี้ข้างล่างนี่ครับลาดพื้นลาดพื้นเองป่ะครับ
ลาดเองครับ
สัดส่วนจังไดครับลาดพื้นบอกท่านผู้ชมเนี่ยครับ
สัดส่วนก็ประมาณห้าเส้นครับ
ประมาณหาเซนประมาณแค่คุครับเนี่ยมีอย่างเนี่ยมีหินมีไส้
อ่าหกคู่ครับ
อ๋ออัตราส่วนหกคุ
อ่าหินหินทรายหกคู่
โอ้หกคุเยอะมากนะครับผมใส่ประมาณสามคุ <laughs> แต่ก็ดีนะครับแต่ก็ดีคือเห็นแต่คือหลายๆคนคือดูถูกหนูครับใส่ปูนก็ใส่หน่อยๆแล้วก็บ่ใส่หอนหินบัดนี้ปัญหาตามขึ้นมากก็หนูเจาะ
แล้ว ครับ
หนี
มันจ่อ
เจ้าเพชรนี่คือมาตรฐานแล้วครับบอกว่านี่ครับต้องแบบนี้นะครับคือทำแล้วมันจบไงนะครับโอเคครับต่อไปมาเบิ่งระบบน้ำครับผมระบบน้ำเฮ็ดจังไดครับระบบน้ำนี่ครับนี่ใส่ระบบอ่าขวดน้ำแบบเก่าเนาะ
ครับแบบเก่า
แบบนี้นะครับขวดน้ำแบบเก่าข้างในก็ใช้ท่อ พี วี ซี หมดนะครับแต่ว่าบกปูนแบบนี้เนาะเดี๋ยวมาเบิ่งเนาะเปิดมาเบิ่งก่อนครับนี่นะครับใส่แบบนี้ครับผมนี่
ครับ
นี่ครับใส่บกปูนแบบนี้อันนี้มีปัญหายังครับใส่แบบนี้ครับผม
ก็มีปัญหาตอนไอ้หนูมันจะขี่ใส่นะครับ
อ่าขึ้นมาขี่เพราะว่ามันมีหม่องง่อยครับผมมันมีหม่องง่อยขนาดใหญ่มาครับผมจริงๆคือเฮ็ดแต่นี่ออกไปซื่อๆแต่ว่าเฮ็ดบ่ได้เพราะว่านี่มันเป็น พี วี ซี เนาะมันบ่แม่นเหล็ก
ครับ
มันเลยเฮ็ดบ่ได้มันต้องมันต้องโบกปูนไว้
ครับ
นะครับเขามาขี่ใส่ก็ต้องทำความสะอาดไว้ต้องถอดแต่นี่คือข้อดีของพ่อคือพ่อบ่ได้บกไอ้ติดกาวครับมันนี่เราก็สามารถหันออกมาแล้วก็เทน้ำทิ้งได้เลยอ่าเทน้ำเทน้ำทิ้งได้เลยแบบนี้ครับนี่คือการทำความสะอาดจะได้ง่ายหลายๆท่านก็คือติดกาวเรียบร้อยนะครับตอนทำความสะอาดมีปัญหานะครับเนาะ
ครับผม
อ๋อโอเคมาครับนี่เนาะอันนี้ก็คือคันเลี้ยงปริมาณหน่อยก็ใส่แบบนี้ได้นะครับ แล้วก็หนูจะกินน้ำได้ดี แต่ว่าคันเลี้ยงหลายๆก็ต้องเสียเวลาในการมามาให้น้ำเนาะ
หายหายขวด
ให้ขวดจักมือให้เท่านึงครับเนี่ย
กับเบิ่งทุกมื้ออยู่ครับ
เบิ่ง
แต่ว่า
เดียวเห็นมันเบิดก็ไปใส่
เดี๋ยวเห็นก็เอามาใส่
ครับก็ใส่เป็นบางบางขวดที่มันเบิด
ใส่ ใส่เป็นบางขวดนะครับ
อ๋อโอเคครับ คุณพ่อถ้ามีคนสนใจอยากจะเลี้ยงหนูนะครับ อยากจะมาชมหนูอยู่แถวนี้สามารถมาชมได้บ่พ่อ
ก็มาได้ครับ
ครับอยู่นี่อยู่หมู่บ้านหยังครับผม
อยู่บ้านนาโพครับ
บ้านนาโพครับผมตำบลครับ
ตำบลโพไซ
ตำบลโพไซครับ
อำเภอดอนตาล
อำเภอดอนตาล
จังหวัดมุกดาหาร
จังหวัดมุกดาหารขอเบอร์โทรเนี่ยพ่อ
เบอร์โทรกัน
ตายแล้วจำได้มั้ยเนาะบัดนี้เนาะ
อืมเบอร์โทรนี่กันเนาะมันเปลี่ยนหลายอันนั้นโพด
เบอร์ยังว่าบัดนี้ ครับ เบอร์ยังครับ เบอร์ยังครับ เขาบ่เขาบ่จักเบอร์โทรเขามามาบ่ได้เด้เนี่ย
ก็เลย มาบ่ได้ก็โอ้ยเนาะ
เฮ็ดจังไดเนาะจักจำเบอร์โทรได้
คือว่า
เบอร์โทรน้ำร้านก็ได้
ก็ก็คือบ่เออบ่เออน้ำร้านก็ได้
ก็ อ่าเอาเบอร์โทรนำหลังได้เนาะ
เอาเอาเบอร์โทรน้ำร้านก็ได้ครับ
เบอร์หยังเนาะไล่มาอีกแล้วครับผม
ครับศูนย์แปดสอง
ศูนย์ศูนย์แปดสอง
ศูนย์แปดสองครับ
สองหกสอง
สองหกสองครับ
สองหกสอง
สามหกหกสี่ครับ
สามหกหกสี่นะครับโทรมาหาน้องออฟนะครับเนาะบอกว่าอยากมาชมฟาร์มลุงนะครับ
อ่า อ่ามาหาออฟก็ได้
ที่ติดอ่าแม่น้ำโขง
อ่า
นะครับ
เอาที่ต่อ
คันคนมาหาแถวๆหมู่บ้านนี่เขาสามารถมาหาพอซื้ออย่างครับผม
เอาซื้อเสี่ยงครับ
พอเสียงนะครับ เขารู้จักบ้านบ้านวะ
จับเบิดบ้าน
อ๋อพอเสียงนะครับเนาะอ๋อโอเคครับ
ครับผม
วันนี้ฟาร์มหนูพุกใหญ่ชัยภูมิอำเภอเทนกับพ่อเสียงนะครับแล้วก็คุณแม่ยังครับผม
แม่นิ่ม
แม่นิ่มแล้วก็น้องออฟขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครั
อ่าสวัสดี
สวัสดีคร
บ
ครับ
ับ
<laughs>
คลิปจบแล้วครับ กด subscribe ให้หรือยัง